Tiger
โอเค
ปาก tiger
เราอยู่กันที่ไหนครับ
ที่ดี tiger
วัดสุวรรณของเก้าอุ้ยตัวใหญ่จังเลยฉันที่โดนงับไปแล้ว
อืม
เสือจะกิน
นี่แพ้จมูก
ถึงก็เปล่าถึงก็เปล่า
มีอุ้มให้หน่อย
อู้ยไม่ได้หรอกอุ้มไม่ไหว โดนกินไปแล้วเรียบร้อย ฉันนี่เป็นกวางใช่ไหมโดนกินไปแล้ว อ๋อมีจีราฟสินะ
ว้าว จีราฟคอยาว
อือหือสามตัว
นี่จะไปไหน
สามตัวเลย
เฮ้ยมีเจ้าลิง
คิงคอง
คิงคอง
อุลังอุตัง
เฮ้ยคิงคอง
<laughs> เข้าไปไม่ได้นะ
คิดได้โดนคิงคองจับ
โอ้โห อยู่ในมือโดนจับแน่ๆ
มีคน
จับหัวคุณตาเลยเหรอ มาดูทางนี้บ้างเถอะ
ที่นี่โดนคิงคองจับ ไม่ได้แปรงฟัน
<laughs>
คิงคองไม่ได้แปรง
smell เลยเหรอ นี่นี่นี่ก็ได้ไปเบ๊บเบ๊บเบ๊บ
นี่ทำอะไรล่ะ
นั่นไง มีหลายนก มีแพรอทใช่ไหม มีว่ามีเห็นนี่แคนการูด้วยแหละ โอ้โหที่ ไหนแคนการูอยู่ไหน วันนี้เห็นแคนการูยัง
ยัง ว้าว คิงแคนคลู
เฮ้ยเขามีลูกอยู่ในพุงด้วยอ่ะ โอ้
ว้าวพี่ตัวใหญ่มัน
ชเมิร์ฟด้วย
ชโม
ชเมิร์ฟโอ้โอ้
มีชโม
โอ้
ชโม มีชโม แล้วก็มีตัวใหญ่มากมีพวกสัตว์เยอะแยะ
อันนี้อะไรเนี่ย ฮิปโป โอ้มอเตอร์ไซค์ คันใหญ่มาก อู้อู้ ระวังตกนะลูกนะ มีว่าอย่าขึ้นเลยมันโค้ง
ว่าทำให้ฉันได้ล้ม
อืมใช่จะทำให้แซนดี้ล้มบุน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 
บุญบุ ญ ว่าใช้ชนิดก็เหมือนกัน ว้าว
ว้าวรถสวย อือหือ รถสวยจัง ถึงไหมไม่ถึงแต่นี่ตัวเล็กเกินไป อันนี้ไหมคะคันนี้ต้องขึ้นข้างนี้ค่ะรถฟักทอง สามล้อ อันนี้เป็นคนขี่สามล้อ จะไปไหนครับ จะไปไหนล่ะครับ บุนบุน นี่ก็อีกคันหนึ่ง คันใหญ่มากนู่นคันเล็กของเด็ก